สวัสดีค่ะ วันนี้พาดู สามตัวนี้นะคะ ลูกป้อน อันนี้ ซันคอนัวร์เนี่ย จะมีเจ้าตัวนี้นะคะสองตัวนี้เป็นพี่น้องกัน เนี่ย ตัวนี้พี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องเนี่ยรอกินข้าว หนูรอกินข้าวอืม ใช่ไหมลูกหนูรอกินข้าวอุณหภูมิสี่สิบสี่นะคะ สี่สิบสี่จุดสองยังไม่ได้ต้องสามสิบแปดลูกรอก่อนสักครู่นะอืม อันนี้คอนอันนี้เพิ่งแกะเลยค่ะนี่ เพิ่งแกะเดี๋ยวเอามาให้ดูเคยรีวิวไปแล้วนะนี่เนื้อมันจะเป็นเนื้อทรายแบบนี้ เนี่ย เด็กๆนี่ยังไม่ค่อยได้เอามาเกาะคอนนะคะนี่เล็บก็จะยาวอย่างนี้เลยแต่ว่าถ้าเป็นพวกมันนี่อ่ะ เล็บจะไม่คมละอ่าเดินไปลูดไปลูดมาอ่าเก่งมากพวกขี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ อยู่ข้างในเอานี้ละกัน นี่ นี่นี่นี่ นี่นะคะดูนี่ นี่ไง แต่อันนี้มันยังหุ้ม ยังหุ้มพลาสติกอยู่นี่นะคะ ที่เคยเอาให้ดูไป นี่นะคะ ก็จะมีสองด้าน ใช่ปะ เกาะอยู่นี่เลย อันนี้เพิ่งแกะเลย ถุงพลาสติกเพิ่งลอกออก นี่นะคะ เดี๋ยวแม่เอากระดาษทิชชู่เช็ด โอ้โห ตัวใหญ่ก็ขี้กองใหญ่ อืม กระดาษทิชชู่ก็ใช้แบบนี้เลย นี่นะคะ นี่รอกินข้าวกัน สลอนเลย อ่ะ ชกปกชกปก เช็ดดีๆให้สะอาด อืม นะ เห็นไหมลูกอืม อืม ระหว่างรอกินข้าวนี่นะคะ แบบนี้เลย จะหลับแล้วไง ดูลูก เล็บจะยาวอย่างนี้เลยนะ นี่ขนยังขึ้นไม่เต็มนะคะนี่ อันนี้ก็ยังไม่เต็ม อันนี้ก็ยังไม่เต็ม นี่นะคะ ว่าไงลูกเรากินข้าวไอ้เจ๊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 จะหลับแล้วไอ้ ไอ้หลับแล้ว นี่ขน อ่า เนี่ย ขนตาเป็นสีม่วงเลย ฮะ ขนตาเป็นสีม่วงเลยอืม <laughs> อ่าไหนดูดิ ไหนดูดิข้าวได้ยัง ข้าวยังสี่สิบสองอยู่เลย ไม่ต้องคน จะได้กินเร็วๆเนาะ อ่า ช่วยคน ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู ไอ้หนูมายืนตรงนี้ไหม เล็บคมมาอันนี้ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่หรอก เนี่ยแต่อันนี้ดีมาก ละเอียด มา อันยืนตรงนี้มา เอาจะหลับแล้วลูกเอาเดี๋ยวกินข้าว อู้จะหลับยังไงอะเดี๋ยวกินข้าว รอจนจะหลับเอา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  จิกแบบอุ้ย ปล่อยที่ลูกดูขา อ่ะยืนตรงนี้ลูก อืม นี่ อืม ไม่ต้องเหยียบมา เอาเหยียบเหยียบ เหยียบ เหยียบไปตรงนี้เหยียบไปตรงนี้ เหยียบไปตรงนี้ เหยียบเหยียบโอ้ยนั่นร่วงเลย ไอ้หนูร่วงละ เรียงตามลำดับความพี่น้องอ่ะ อ่ะอ่าน่ารักอ่ะ อืม น่ารักจัง อืม อืม เออเดินไปลูดไปลูดมา อ่าบ๊ายบายกินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะได้ละป้อนข้าวก่อน สี่สิบละ หิวน่ะ